ต่อไปนี้จะได้เทศนาในโสตาปฏิสังยุตผูก13สืบต่อไป นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จตาโลเมภิกขเวปุญญาภิสันตากุสลาภิสันตากุสา กุอัสสาหาลาติเต โสตุจนะสะปุริสะตังหลายจุงจักฟังยังธรรมเทศาดวงนี้แด่อันมีมาแต่สาพะสกาทากาปุญญาภิสันตาวักแห่งโสตาปฏิสังยุตอันมีมาในมหาวารวักสังยุตตานิกาย สะรองสัทธาพุทธาปริสัตตังรายประดับปัญญาปารมีเตื่อมแทงกุศลบุญญาราศีส่วนธรรมัสวนามัยนี้แต่ใจดังจักใดเทศนานี้ในกาลเมื่อนั้นนาพระพุทธเจ้าก็ตรัสเรียกเจ้าภิกขุทั้งหลายมาแล้วพระตนแก้วก็เทศนาเป็นคาถาวัจจตาโรเมภิกขเวปุญญาภิสันตากุศลาภิสันตาเป็นตน ดูลาภิกขุตั้งหลายส่วนบุญส่วนกุศลอันนำมายังความสุขเหล่านี้สี่ประการสี่ประการนั้นเป็นอย่างใดคือพระอริยสาวกะในพระธรรมวินัยนี้พระก่อไปโดยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาดังนี้เพราะเหตุนี้พระพุทธเจ้าตนนั้นเป็นพระอรหันตาตรัสรู้เองโดยจอเป็นผู้ถึงพร้อมโดยวิจาและจานะเป็นผู้เสด็จไปดีแล้วรู้แจ้งยังโลกเป็นสารถีฝึกสปุริสาที่ควรฝึกบ่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดา และมนุษย์ต่างหลายเป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้จำแนกแจกธรรมดังนี้จึงเป็น ส่วนบุญส่วนกุศลอันมายังความสุขเป็นข้อตนประการหนึ่ง พระอริยสาวกาผู้ประกอบไปด้วยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระธรรมว่าสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนานิโกปัจจตังเวทิตโปวิญโยหิ พระธรรมอันพระพุทธเจ้าตรัสดีแล้วอันผู้ใด บรรลุจักเปิงหันเองผู้ประบอประกอบไปโดยกาลเวลาควรเรียกคือมาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูจนเปิงรู้สะพอตนดังนี้เป็นส่วนบุญส่วนกุศลอันนำมายังความสุขข้อที่สองประการหนึ่ง พระอริยสาวกะผู้ประกอบไปด้วยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระสังฆวาสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติตังจตาลิปุริสยุกานิอัฏฐปุริสปุกราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยตักขินายโยอัญจุลีกลานิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสา พระสังฆสาวกะของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติสัจจะซื่อแล้วเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรมเป็นผู้ปฏิบัติสมควรคือกู้แห่งสัปปุริสะได้แก่สัปปุริสะปุคละแปดนี่แหละคือพระอริยสาวกสังฆะของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ควรของการวะเป็นผู้ควรของตนถ้าเป็นผู้ควรกระทำบุญเป็นผู้ควรกระทำอัญจุลีเป็นเนื้อนาบุญของโลกบ่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้เป็นนาบุญเป็นกุศลอันนำมายังความสุขข้อที่สาม พระการหนึ่งพระอริยสาวกะผู้ประกอบไปด้วยศีลอันพาอริยภาสภาฒนาบ่ขาดบ่ตรุบ่ดังบ่พ้อยเป็นไต อันวิญญูจนสักเจิญแล้วอันตัณหาและทิฏฐิบ่เกาะเกี่ยวแล้วเป็นไปเพื่อสมาธินี้เป็นส่วนบุญส่วนกุศล อันนำมายังสุขข้อที่สี่ภิดุลาภิกขุตั้งหลายส่วนบุญส่วนกุศล อันนำมายังความสุขสี่ข้อ เหล่านี้และภิกขุตั้งหลายไผจักนับจักประมาณบุญของพระอริยสาวกาผู้ประกอบไปด้วยบุญโดยกุศลสี่ประการเหล่านี้ว่าหวังบุญหวังกุศลอันนำมายังความสุขมีพระมารเต้านี้บ่ใจว่ากระทำได้ง่ายแต่หวังบุญหวังกุศลนับว่าเป็นกองบุญใหญ่จักนับจักประมาณบ่ได้แต่ดีเล ดูลาภิกขุตั้งหลายภัยจักน้ำประมาณน้ำมา น้ำในมหาสมุทรว่าน้ำมีประมาณเท่านี้ อาลากหากาละลือปันอาราคาบ่ใจกระทำได้ง่ายที่แต่น้ำมหาสมุทรนับ เป็นน้ำมากสะจากนับจักประมาณบ่ได้สันใดดูลาภิกขุตั้งหลายภัยจังนับจังประมาณบุญของพระอริยสาวกะตนประกอบไปด้วยบุญด้วยกุศลสี่ประการเหล่านี้ว่า ส่วนบุญส่วนกุศลอันนำมายังความสุขมีประมาณต่อนี้บ่ใจว่ากระทำได้ง่ายตีแต่ส่วนบุญส่วนกุศลนั่นนับว่าเป็นกองบุญอันใหญ่จังน้ำจักประมาณบ่ได้สันนั้นเหมือนกันกันว่าพระตถาคตเจ้าได้ตรัสเทศนาไวยากรณาภาสิทธิจบลงแล้วก็ได้กล่าวเป็นคาถาว่ามโหทะทีอปาลิมิตังมหาสลังดังนี้เป็นต้นแม่น้ำที่ หมู่นาละจนอาศัยแล้วย่อมไหลไปสู่สากรมหาสมุทรใหญ่เป็นอันเป็นที่คังน้ำใหญ่มีสิ่งที่ดีเกี่ยวมากนักหนาเป็นที่อยู่อาศัยของ โมนะอันโมลตานะคือว่าไข่มุกเราจากประมาณบ่ได้สันใด ต่อสายแห่งบุญนั้นย่อมหลั่งไหลไปสู่นาละจนผู้เป็นปัณฑิตาผู้งือเข้าน้ำพาผ่อนที่นอนที่นั่งเครื่องปูลาดเครื่อง เรือเหมือนแม่น้ำใหญ่ไปสู่มหาสมุทรสันนั้นเหมือนกันแล ดูลาภิกขุตั้งหลายส่วนบุญส่วนกุศลอันนำมายังความสุขสี่ประการเหล่านี้สี่ประการเป็นอย่างใด คือพระอริยสาวกะในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบไปด้วยความเรื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธดังนี้เป็นโตนี้เป็นนาบุญเป็นกุศลอันนำมายังความสุขขอตน ประการหนึ่งพระก่อไปด้วยความเรื่อมใจอันบ่หวั่นไหวในพระธรรมว่าสวาคาโตภควตาธัมโมดังนี้เป็นต้น นี่เป็นบุญเป็นกุศลอันนำมายังความสุขข้อที่สองประการหนึ่งประกอบไปด้วยความเลื่อมใส อันบ่หวั่นไหวในพระสังฆวาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆดังนี้เป็นต้นนี่ก็เป็นบุญเป็นกุศลอันนำมายังความสุขข้อที่สาม ประการหนึ่งอริยสาวกผู้อยู่กองเรือนมีใจภาษจากมนทินคือว่าความตนีเป็นผู้บริจาคได้บ่เสียดาย มีมืออันล่างไว้กวยอือตานเองยินดีในการสละฮือควรแก่การขอยินดีในการจำแนกแจกทานโดยตนเองนี่ก็เป็นนาบุญเป็นส่วนกุศลอันนำมายังความสุขข้อที่สี่ภิกขุทั้งหลายส่วนบุญส่วนกุศลอันนำมายังความสุขสี่ประการเหล่านี้และดูลาภิกขุทั้งหลายการที่จักนับจักประมาณบุญของพระอริยสาวกผู้ประกอบไปด้วยส่วนบุญส่วนกุศลสี่ประการเหล่านี้ ว่าอันส่วนบุญส่วนกุศลอันนำยังความสุขมีประมาณเท่านี้ดังนี้ก็บ่ใจกระทำได้ง่ายที่แต่ส่วนบุญส่วนกุศลนับว่าเป็นกองบุญอันใหญ่จังนับจักประมาณบ่ได้แต่ดีลีภิกขเวดูลาภิกขุตั้งหลายอันว่าแม่น้ำใสใหญ่ห้าประการฟงนี้คือว่าแม่น้ำกงกายมุนาอาจิลวดีสารภูและแม่น้ำมา แม่น้ำไหมหลั่งไหลไปเต็มฝั่งนางอานพุกราจากนับจักประมาณน้ำในที่นั่นว่าประมาณเท่านี้อาละอาละหะกะหรือว่าอาระกะปันอาระกะแสนอาระกะบ่ใจการกระทำได้ง่ายที่แต่น้ำในสถานที่นั้นนับว่าเป็นน้ำมากจังนับจักประมาณบ่ได้ดีหลีสันใดภิกขุตั้งหลาย ภัยจักนับจักประมาณบุญของพระอริยสาวกาภูประกอบไปด้วยบุญโดยกุศลสี่ประการเหล่านี้ว่าส่วนบุญส่วนกุศลอันนำมายังความสุขมีประมาณเท่านี้ก็ใจว่าจักใดโดยง่ายติแต่อันว่าบุญและกุศลนั้นย่อมนับว่าเป็นกองบุญอันใหญ่จังนับจักประมาณบ่ได้สันนานเหมือนกันกันว่าพระตถาคตเจ้าได้เทศนาตัดไว้ตลัดไวยากรณภาษิตจบลงแล้วก็ได้ตรง สัมพันธนาพระคาถาว่ามโหธาทิ อาปาลิมิตังมหาสลังเป็นต้นและอันว่าแม่น้ำที่หมู่นรจนอาศัยแล้ว โดยมากย่อมไหลไปสู่มหาสมุทรหลวงเป็นที่ขังน้ำใหญ่เป็นสิ่งที่ดีเปิงกลัวเป็นที่อยู่อาศัยของหมู่ นะ ลาตนะคือดาไข่มุกยังประมาณบ่ได้สันใด ต่อสายคอแห่งบุญย่อมไหลหลั่งไปสู่นรจนผู้เป็นปัณฑิตาผู้นี้ผู้ฮือเขาน้ำพระผ่อนที่นอนตีนางเครื่องปูราดเหมือนแม่น้ำไหลไปสู่มหาสมุทรสันนั้นเหมือนกันและ ดูลาภิกขุตั้งหลายส่วนบุญส่วนกุศลอันนำมายังความสุขสี่ประการเหล่านี้สี่ประการนั่นเป็นอย่างใดคืออริยสาวกะในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ประกอบไปโดยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธดังนี้เป็นต้นนี่เป็นนาบุญเป็นกุศลอันนำมายังคบยังความสุขคอตนประการหนึ่งประกอบไปโดยความเลื่อมใส อันบ่หวั่นไหวในพระธรรมวาสวาคาโตภควตาธัมโมดังนี้เป็นโตนี้เป็นนามบุญเป็นกุศลอันนำมายังความสุขข้อที่สองประการหนึ่งประกอบไปด้วยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระสังฆเจ้าว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆดังนี้เป็นโตนี้ก็เป็นนามบุญเป็นกุศลอันนำมายังความสุขข้อที่สามและประการหนึ่งพระอริยสาวกาเป็นผู้มีปัญญาคือประกอบไปด้วยปัญญาอันความเกิดความดับหันความเกิดความดับอันเป็นของพระอริยะอันเป็นไปเพื่อจำแนกกิเลสเหิดเลิกความถึงความเสี่ยงทุกข์โดยจอบนี้เป็นบุญเป็นกุศลอันนำยังความสุข ที่สี่ภิกขุตั้งหลายผู้หวังบุญหวังกุศลอันนำมายังความสุขสี่ประการเหล่านี้แต่ดีลี ดูราภิกขุตั้งหลายภัยจักน้ำจักประมาณบุญของพระอริยสาวกะผู้ประกอบไปโดยบุญโดยกุศล อันนำมายังความสุขสี่ประการเหล่านี้ว่า นาบุญและกุศลอันนำมายังความสุขมีพระมานต่อนี้บ่ใจกระทำใดโดยง่ายที่แต่บุญและกุศลอันนั้นนับว่าเป็นกองบุญอันใหญ่จังนับจักประมาณบ่ได้เมื่อพระตถาคตเจ้าได้ตรัสเทศนาไวยากรณภาสิทธิจบลงไปจึงได้ตรงพระคาถานี้ว่าโยปุญญากาโมกุสเลปฏิทิโตเป็นต้นความว่าผู้ใดประสงค์ บุญตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมแล้วก็ตามมามกะพราเฮ เกิดขึ้นเพื่อ บรรลุอมตะธรรมผู้นั้นได้ชื่อว่าบรรลุธรรมอันเป็นสาระ อันเป็นสาระยินดีในธรรมเป็นที่เสียงทุกย่อมบ่หวั่นไหวในการกลัวต่อมาจุราชดังนี้แต่ดีเล ก็เสียงเนื้อความในอาปีสันตสูตรเพียงเท่านี้ ลำดับนี้จักได้เทศนาเนื้อความในมหันทนสูตรสองประการต่อไปว่าดังนี้พระตถาคตเจ้าตรัสเรียกเจ้าภิกขุทั้งหลายมาแล้วพระตนแก้วก็เทศนาว่าดูลาภิกขุทั้งหลายพระอริยสาวกผู้ประกอบไปด้วยธรรมสี่ประการ สี่ประการเล่าตถากล่าวว่าเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมียศใหญ่ดังนี้คือธรรมสี่ประการนั้นเป็นอย่างใดคือพระอริยสาวกะในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบไปโดยความเลื่อมใสอันมั่นคงในพระพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภควาดังนี้เป็นต้นหนึ่ง ในพระธรรมวาสวาคาโตภควตาธัมโมดังนี้เป็นต้นหนึ่งในพระสังฆวาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆดังนี้เป็นต้นหนึ่งและเป็นผู้ประกอบไปด้วยศีลที่พระอริยผาถนาบ่ขาดบ่ตารุบ่ดังบ่พ้อยเป็นใจอันวิญญูจนสักเสริญแล้ว อันตัณหาและทิฏฐิบ่เกาะเกี่ยวเรียวเป็นไปเพื่อสมาธินั่นแหละดูลาภิกขุตั้งหลายอริยสาวกะผู้ประกอบไปโดยธรรมสี่ประการเหล่านี้และเล่าตถากล่าวว่าเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมียศใหญ่และดูลาภิกขุตั้งหลายพระอริยสาวกะผู้ประกอบไปโดยธรรมสี่ประการเหล่านี้เล่าตถากล่าวว่าเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มีโภคะมียศใหญ่ดังนี้ดีเล ธรรมสี่ประการนั่นเป็นอย่างใดคืออริยสาวกะในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบไปด้วยความเลื่อมใสอันบ่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภควาดังนี้เป็นต้น ในพระธรรมวาสวากขาโตภควตาธัมโมดังนี้เป็นต้นในพระสงฆ์ว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆดังนี้เป็นต้นและเป็นผู้ประกอบไปด้วยศีลอันพระอริยผาธนาบ่ขาดบ่ตรุบ่ด่างบ่พ้วยเป็นไต อันวิญญูจนสักเสริญแล้วอันตัณหาและทิฏฐิบ่เกาะเกี่ยวเรียวเป็นไปเพื่อสมาธิและดูลาภิกขุตั้งหลายพระอริยสาวกะผู้ประกอบไปโดยธรรมสี่ประการเหล่านี้และเล่าตถากล่าวว่าเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมียศใหญ่ก็เสียงเนื้อความในมหันทนสูตรสองประการเจ้านี้ดีเล ลำดับนี้จักได้เทศนาเนื้อความในภิกขุสูตรสืบต่อไปไปนาดังนี้พระตถาคตเจ้าตรัสเรียกเจ้าภิกขุตั้งหลายมาแล้วพระตนแก้วก็เทศนาว่าดูราภิกขุตั้งหลาย อริยสาวกะผู้ประกอบไปด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้แน่แท้ที่จักตรัสรู้ในไปนาธรรมสี่ประการนั่นเป็นอย่างใดคืออริยสาวกะในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบไปโดยความเลื่อมใสอันมั่นคงในพระพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภควาดังนี้ในพระธรรมวาสวากขาโตภควตาธัมโมดังนี้ในพระสงฆ์ว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆดังนี้ได้เป็นผู้ประกอบไปด้วยศีลอันพระอริยเจ้าผาธนาเอาบ่ขาดบ่ตรุบ่ด่างบ่พ้อยเป็นใจอันวิญญูจนสักเสริญแล้วอันตัณหาและทิฏฐิบ่เกาะเกี่ยวแล้วเป็นไปเพื่อสมาธิและดูลาภิกขุทั้งหลายพระอริยสาวกาผู้ประกอบไปด้วยธรรมสี่ประการเหล่านี้และย่อมเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้แน่แท้จักได้ตรัสรู้ในไปนาดังนี้แต่ดีเล ก็เสียงเนื้อความในภิกขุสูตรลำดับนี้จักได้เทศนาเนื้อความในนันติยในนันติยสูตรพา ภัททิยสูตรและมหานามสูตรต่อไป สืบต่อไปไปนาดังนี้ข้า ผู้ชื่อว่าอานันตาหากได้สดับรับฟังมาแต่สำนักพระพุทธเจ้าว่ายังมีในกาลสมัยคาบหนึ่งนั้นเล่าพระตถาคตเจ้าก็สถิตสำราญอยู่ในนิโคธาราม เมืองกปิลวัตถุสกาจนบทและในกาลนั้นพระพุทธเจ้าได้จันจากับเจ้าสากยะพระนามวานันติยะภัตติยะและมหานามาอันนั่งอยู่ที่สมควรครั้งหนึ่งแล้วว่าอริยสาวกาผู้ประกอบไปด้วยธรรมสี่ประการย่อมเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้ผาเสริฐแต่ที่จักได้ตรัสรู้ไปนา คือธรรมสี่ประการนั่นเป็นอย่างใดคืออริยสาวกะในพระธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบไปด้วยความเลื่อมใส อันมั่นคงในพระพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภควาดังนี้เป็นต้นในพระธรรมวาสวาคาโตภควตาธัมโมดังนี้เป็นต้น ในพระสังฆวาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆดังนี้เป็นต้นแลเป็นผู้ประกอบไปโดยศีลที่พระอริยเจ้าผาธนาบ่ขาดบ่ตะรุบ่ด่างบ่พ้อยเป็นใจ อันวินโยจนสักเสริญแล้วอันตัณหาและทิฏฐิบ่เกาะเกี่ยวแล้วเป็นไปเพื่อสมาธิพระอริยสาวกะผู้ประกอบไปโดยธรรมสี่ประการฟงนี้และย่อมเป็นพระโสดาบันมีความบ่ตกต่ำเป็นธรรมดาเป็นผู้ประเสริฐแต่ที่จักตรัสรู้ในไปนาดังนี้แต่ดีเล ก็เสียงเนื้อความในนันติยสูตรจาภัตติยสูตรมานามาสูตรตั้งสามสูตรเพียงเท่านี้อีหลีลำดับนี้จักได้เทศนาเนื้อความในโสตาปฏิยังกสูตรสืบต่อไปไปนาสัทธาสัพปัญญูพระพุทธเจ้าก็ตรัสเรียกเจ้าภิกขุตั้งหลายมาเรียกก็เทศนาว่า โดราภิกขุตั้งหลายโสตาปฏิยังกาองค์แห่งพระโสดาบันสี่ประการฟงนี้เป็นอย่างใดคือการคบ สัพปุริสะหนึ่งการฟังพระสัทธรรม ก็การกระทำไว้ในใจโดยอุบายอันแยบคายหนึ่งการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมหนึ่งดูราภิกขุตั้งหลายโสตาปฏิยังกะอันนี้แห่งโสตาบันสี่ประการตั้งหลายฝูงนี้ก็เสียงเนื้อความในโสตาปฏิยังกะสูตรเพียงเท่านี้แต่ดีเล เทศนาธรรมเทศนาในสดาทกาปุญญาภิสันตวัคแห่งโสตาปฏิสังยุตอันมีมาในมหาวารวัคสังยุติตนิกายอิบินาก็มีโดยประการดังกล่าวมานี่ก็มีวันนั้นแลนา นี่ที่ตาก็บังกมสมเร็จเสด็จ